สวัสดีนะคะ สวัสดีสายวันนี้นะคะ ยามเที่ยงนะคะ โอ้ คนสวยของเรานะคะ มาอาบน้ำนะคะ มาอาบน้ำขัดตัวนะคะ โอ้โห นะคะ มาอาบน้ำขัดตัวกันนะคะ โอ้ นะ สบายใจเขาละนะคะ ดู เล่นน้ำไปด้วยนะคะ กินสายยางด้วยนะคะ ถูตัวนะคะ ขัดสีฉวีวรรณนะคะ หลังจากกลับมาจากงานช้างนะคะ สบายใจมากนะคะ ดู ชิลๆ มากนะคะ กินน้ำทางสายยางนะคะ โอ้ ดูท่านะคะ ถูตัวนะ สบายใจเขาละนะคะ มีความสุขมากนะคะ ได้ถูตัวนะคะ อาบน้ำนะคะ ช่วงกลางวันอากาศก็จะร้อนนิดนึงนะคะ พ่อควาญก็จะให้น้องได้ถูตัวผ่อนคลายสบายตัวไปนะคะ โอ้ นะคะ คันคัน ถูถูเกาๆ นะคะ โอ้ นะคะ ถู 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 โอ้โห นะคะ สบายตัวละวันนี้นะคะ ดูท่าถูนะคะ ถูหน้าด้วยเร็ว ถูหน้าเร็ว ถูหน้าด้วย ถูหน้าด้วย โอ้โห ดูถูขานะคะ โอ้ย อาจจะคันมากเลยนะ ถูหน้าด้วยเร็ว ถูหน้าหน่อย ถูหน้าหน่อย โอ้ ลูดขึ้นลูดลงนะคะ โอ้ ดูถูนะ ถูได้สะใจมากเลยพี่สร้อยนะคะ ต้องมีถลอกปอกเปิกบ้างละนะคะ ต้นไม้หรือจะเป็นสร้อยเพชรนะ ดู ถูซะขนาดนี้นะคะ สนุกเขาใหญ่นะคะ อยู่ที่งานช้างก็จะถูแต่กำแพงเขาอย่างเดียวเลยนะ <laughs> กำแพงเขาเอนหมดนะคะ มาอยู่นี่นะ ต้นไม้นะคะ ถูทุกวันดูนะคะ ต้นไม้ก็เหลือแต่ก้านนะคะ ใบก็ตายหมดแล้วนะคะ เนื่องจากพี่สร้อยถูทุกวันนะ โอ้ ยังกินได้อีกนะคะ ดูนะคะ ถูไปด้วยกินไปด้วยเนาะนะคะ เร็ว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  พอแล้วนะ โอ้ สบายตัวเขาละนะคะ ไป สบายใจแล้วนะคะ หนูยังหิวอยู่พ่อ หนูยังหิว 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 เขาบอก โอ้ เสียงถูดังมากนะคะ โอ้ ถูซะขนาดนี้นะ อื้อหือ โอ้ ถูแรงมากเลยพี่สร้อย อาบน้ำคลายร้อนนะคะ ยามเที่ยงนะคะ ขัดตัวใหญ่เลยนะคะ โอ้โห สนุกใหญ่นะคะ โอ้ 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 มีโยก มีโยกนะ ดูโยก โอ้โห ถูซะแบบว่า ได้ยินเสียงถึงนี่เลยนะคะ น่าจะคันมากนะคะ โอ้ย ต้นไม้จะหักหรือว่า หูจะถลอกนี่สร้อยเพชร ถูแรงซะขนาดนี้เลยนะคะ โอ้ สบายใจเขาละนะคะ โอ้โห นะ เสียงถูนะ โอ้ เสียงถูดังมากนะคะ อ่ะ ข้างหน้า อ่ะ ข้างหน้าเร็ว ข้างหน้าเร็ว อ่ะ ถูข้างหน้าด้วยว่ะ พอแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสร้อยเพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ